พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มี
ขี่ทำความดีเพื่อแผ่นดินในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานศึกษาธิการภาค 13 8 มิถุนายน 2566 ครับขณะนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลและเลิกแล้วขอเรียนเชิญประธานในพิธีนางวิมลมานรินไทยสงฆ์รองศึกษาธิการภาค 5 รักษาการในตำแหน่งศึกษาธิการภาค 13 ได้ขึ้นเปิดกรวยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 ของปวงชนชาวไทยเรียนเชิญครับ ทั้งหมดตรง ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับได้ยืนตรงกลางด้านหน้าเวทีขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับได้กล่าวเปิดกิจกรรมโครงการจิตอาสาสัญจรกระทรวงศึกษาธิการสามัคคีทำความดีเพื่อแผ่นดินอย่างเป็นทางการเรียนเชิญครับ
ท่าน ผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษา นครราชสีมา เขต 4ท่านศึกษาธิการจังหวัด บุรีรัมย์ ท่านรองศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์ ท่านผู้แทน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด นครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ ท่านผู้แทน จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ท่านวิทยากร ท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนในเขตพื้นที่ประถมศึกษา จังหวัดนครราชสีมาเขต 4 ท่านผู้ปกครอง ท่านภาคีเครือข่ายทุกท่านมาเปิดโครงการจิตอาสาสัญจรกระทรวงศึกษาธิการ สามัคคีทำดีเพื่อแผ่นดิน ในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานศึกษาธิการภาค 13 ประจำปี 2566 ในครั้งนี้นะคะ กระทรวงศึกษาธิการนะคะได้ให้ความสำคัญ ของการมีจิตอาสาและมีจิตสำนึกที่ดีในการมุ่งทำประโยชน์ต่อส่วนรวม มีความรับผิดชอบต่อสังคมประพฤติตนได้กำหนดโครงการจิตอาสาสัญจรกระทรวงศึกษาธิการ สามัคคีทำดีเพื่อแผ่นดินประจำปี 2566 ขึ้นมา เพื่อให้ได้มีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันก็คือกิจกรรมจิตอาสาเพื่อสังคม ซึ่งความสำคัญการเป็นจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้ ทุกคนที่ได้ร่วมกิจกรรม และบุคลากรของกระทรวงศึกษาธิการตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งทำประโยชน์ต่อส่วนรวมเพิ่มขึ้น เป็นการสร้างจิตสำนึกการมีส่วนร่วม ส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีต่อองค์กรส่งเสริมการมีจิตสาธารณะ มีความรักและความสามัคคีภายในองค์กรและเป็นการปลูกฝังสิ่งที่ดีงาม ในการช่วยเหลือสังคมของประเทศชาติต่อไป ในโอกาสนี้นะคะดิฉันก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทำให้โครงการนี้สามารถดำเนิน ไปได้อย่างดียิ่งโดยเฉพาะ 2-3 วันที่ผ่านมานะคะเรามีกิจกรรม จิตอาสานะคะบำเพ็ญประโยชน์ที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะดังนั้นในโอกาสนี้ต้องกราบขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะท้องถิ่นนะคะซึ่งได้สนับสนุนงบประมาณบางส่วนนะคะที่ช่วยเหลือทำให้เกิดกิจกรรมนี้ขึ้นมาได้ นะคะและวันนี้ดิฉันก็ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเปิดโครงการ จิตอาสาสัญจรกระทรวงศึกษาธิการสามัคคีทำดีเพื่อแผ่นดินในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานศึกษาธิการภาค 13 ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ บัดนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
พร้อมเสียสละ
จิตอาสาสัญจรของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
เพื่อให้ทุกคนที่อยู่ในบริเวณแห่งนี้นะคะได้มีส่วนร่วม
ทำด้วยสองมือและจิตใจใหญ่สุดแสน
นะคะไม่ว่าจะเป็นจิตอาสาไม่ว่าจะเป็น ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมขออนุญาตพวกเรานะคะได้ปฏิญาณตนนะคะเพื่อ
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิต อาสา
ทำความดีในครั้งนี้ร่วมกันขอให้ทุกท่านพูดตามดิฉันนะคะ กล่าวตามนะคะสามครั้งค่ะ
ด้วยแรงกาย
ค่ะ
แรงใจและ
จิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพูดดังๆครับ
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ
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 เย้
มอบให้กับท่านวิมลมานรินไทยสงฆ์รองศึกษาธิการภาค 5 รักษาการในตำแหน่งศึกษาธิการภาค 13 เรียนเชิญท่านครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและ
และท่านที่สองนะครับมอบให้กับท่านสร้อยทองบุญตะผู้อำนวยการขับเคลื่อนศูนย์พัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือยุวกาชาดและกิจกรรมเยาวชนผู้แทนสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการครับ
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
ลำดับที่3นะครับขอเรียนเชิญท่านสำนักการบุญเรืองศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มันทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่า
ลำดับที่4ครับมอบให้กับหัวหน้าชุดวิทยากรขุนศึก62เรียนเชิญร้อยตรีประมงโมงประณีตครับ
นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
นี่ก็คือหัวหน้าชุดของเรานะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านดำเนินเพียรค้าผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ชั้นครับ นี่คือบุคลากรคนสำคัญของวงการศึกษาของเรานะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาและก็ร่วมงานกับทีมวิทยากรขุนศึกด้วยดีเสมอมาขอบพระคุณท่านที่ให้เกียรติกับเราด้วยครับ ท่านที่6ครับขอเรียนเชิญท่านวราพรบุญเจียมรองศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์นะครับผู้แทนสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์ครับขอบพระคุณที่ให้เกียรติกับเราด้วยนะครับ ท่านที่7นะครับขอเรียนเชิญนางสาวสายรุ้งทวีโชคศึกษานิเทศสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชัยภูมิดินแดนของเจ้าพ่อพญาแลครับ และท่านที่8ครับมอบของที่ระลึกให้กับนางสาวณวิยาอินทวงศ์นักศึกษานักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษตัวแทนศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมาครับ โอกาสนี้นะครับขอบพระคุณท่านนงคลักษ์หายเงิน รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทะเลเสมาประชาสรรค์การบรรยายสดนะครับที่เป็นต้นแบบให้กับขุนศึกทั่วประเทศ ดังนั้นนะครับท่านก็จะได้พบกับอรรถรสในการรับชมอีกแบบหนึ่งนะครับในช่วงเช้านี้นะครับ เรียนเชิญทุกท่านนั่งให้พร้อมนะ